ควาหมูควัวหมูพี่น้องไซส์สิบสองโลน้ำธรรมดาจังหวะาลา่ามือจุ่มได้กำเบงผลงานงดสุดยอดจา์อาจารย์

All right. we Right.